เห็นเห็นภาพของนรกบรรดาเทวดาพรหมนางฟ้าทั้งหลายก็กลัวหวาดกลัว พระเจ้าบอกว่าทุกท่านจงตั้งใจไปนิพพาน แล้วก็ชี้ไปที่นิพพาน เห็นพระนิพพานเป็นดินแดนที่มีอยู่สูงกว่าพรหมไม่มากนัก เป็นแก้วขาวโพลนเป็นประกายแพรวพราวเป็นระยับ เขตแดนพระนิพพานมีแต่ความสงบ ความเป็นอยู่พระอรหันต์มีแต่ความสงบ ไม่มีความวุ่นวาย พระองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่าท่านทั้งหลาย ท่านชอบใจนรกไหม เทวดาทั้งหมดก็บอกว่าไม่ชอบใจ แต่ท่านก็เตือนว่าอย่าลืมนะ ว่านรกยังท่วมทับใจท่านอยู่จงหนีนรก วิธีหนีนรกหรือว่าหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรม ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ อย่าจงอย่าทำใจคลาดจากความ การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ คิดว่าเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะไม่ยอมให้ภาพนี้คลายไปจากใจของเรา เราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอนึกเห็นพระธรรมนึกเห็นพระอริยสงฆ์ไว้เป็นปกติ และประการที่สอง ขอท่านทั้งหมด จงพากันมีศีลบริสุทธิ์ จะเป็นศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีลสิบก็ตามกำหนดสิบก็ตามศีลสองร้อยยี่สิบก็ตามทำได้ อย่างเทวดาชั้นยามาชั้นดุสิตและพรหม สามารถรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดได้เหมือนพระ เทวดาชั้นยามาถึงแม้จะเป็นกามาวจรสวรรค์ ก็ไม่สนใจกับโลกภายนอกแล้ว ตั้งใจสวดมนต์บ้างเจริญภาวนาบ้าง เป็นปกติ อย่างนี้ถือว่าทุกท่านมีขอบข่ายความเป็น ขอบข่ายพระนิพพานเป็นขอบเขต จงตั้งใจคิดว่าถ้าจุติจากเทวดาและนางฟ้าและพรหมอะไร เราก็จะไปนิพพานทันที เมื่อเทศมาถึงตอนนี้ก็บอกว่าท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านเทศเท่านี้นะ เวลานี้ทุกคนเห็นนรกหรือยัง ทุกคนก็ตอบว่ายัง พญายมก็ชี้มือให้บอกนี่นรก เห็นมันดาไฟแดงฉาน หมายความว่าเป็นไฟแดงโชติเผาสัตว์นรก นานิบาลฟันบ้างแทงบ้างทุบบ้างเป็นต้น จับกรอกด้วยน้ำทองแดงบ้าง บางส่วนของสัตว์นรกก็ถูกขอกขอกเสียบ จนกระทั่งขยับตัวไม่ไหวก็มี เพราะนั้นเห็นแล้วก็กลัว พญายมถามว่าเวลานี้ท่านหลายเห็นสวรรค์นั้นหรือยัง เขาตอบว่าเห็นแล้ว เห็นพรหมโลกแล้วหรือยังเขาตอบว่าเห็นแล้ว เขาเห็นแดนพระนิพพานหรือยังเขาบอกยังไม่เห็น ถ้ายังไม่เห็นก็ไม่ใช่หน้าที่ของพญายมจะแนะนำ และพระท่านก็แนะนำไม่ได้ชี้ให้ดูไม่ได้แต่เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เวลานี้กาลเวลามาถึงแล้ว บุญเก่ามีอยู่บ้างเล็กน้อยแต่วันนี้ขอตั้งใจฟังเทศน์ ตั้งใจฟังเทศน์ตั้งใจปฏิบัติตามปฏิบัติตามได้ไหม คิดได้ไหมว่าถ้าเราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม เราจะไม่เมาในชีวิต เราจะคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เขาก็ตอบว่าคิดได้ ประการที่สอง เราคิดว่าการเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหม สักวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องจุติ ถ้าเราพลาดจากความดีจะลงนรก คิดได้ไหมเขาบอกว่าได้ ถ้าเราตั้งใจทำความดีตามที่พระท่านเทศเราจะไปนิพพาน จำได้ไหมท่านบอกเขาบอกจำได้ พญายมถามว่าปฏิบัติได้ไหมเขาบอกปฏิบัติได้เป็นของไม่ยาก ท่านทั้งหลายโปรดทราบว่าการที่ไม่ต้องการสวรรค์ ไม่ต้องการพรหมโลกไม่ต้องการมนุษย์ นี่เป็นการตัดอวิชชา คือความเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้นพญายมก็บอกว่าทุกท่านเป็นอิสรภาพแล้วไปได้ตามความดีของท่านที่จะพึงไป แล้วคณะพญายมกับอาตมาก็ตั้งใจติดตามเธอไป เธอเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างมีวิมานสวยสดงามแพรวพราวเป็นยับ เป็นวิมานแก้ว ท่านที่ไปเป็นพรหมสองท่านก็เป็นวิมานสวยสดงดงามมาก ทรงเครื่องประดับสีเหลือง ตั้งใจในความเป็นพระ ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พูดไปพูดมาเวลามันก็ใกล้จะหมด ก็เวลาเมื่อวาระเข้ามาถึง ถึงเวลาแล้วก็พญาลาพญายมกลับ เมื่อลาพญายมกลับก็ตั้งใจจะไปที่ เทวสภา แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าฤาษี เวลานี้มันใกล้จะสี่โมงครึ่ง เป็นเวลาที่คุณจะต้องฉันเพล จงพักเสียก่อน หลังจากเพลฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงไปเทวสภาก็ได้ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเตือนอย่างนั้นก็กราบท่าน ก็ลาเข้าร่างกายตามเดิมอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้อยคำที่กล่าวมานี้ทั้งหมดขอยืนยันว่าเป็นความจริง แต่เป็นกิจเป็นภาระที่อาตมาต้องทำเป็นปกติ พยายามปกติเมื่อจิตว่างจากอารมณ์อื่น ก็จิตก็จะเข้าถึงสมาธิคือคือตั้งใจภาวนาทันที ภาวนาบ้างพิจารณาบ้าง จิตก็อาตมาจะไม่ว่างจากคำภาวนาและพิจารณา นอกจากจะมีงานอื่นเข้ามาแทรก นี่ขอท่านทั้งหลายถ้ามีโอกาสก็ทำตามนั้น เราตายจากความเป็นคน เราจะต้องจะได้ไม่ต้องเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม เพราะยังไม่พ้นทุกข์ เราตั้งใจไว้เฉพาะอย่างยิ่งนั่นคือพระนิพพานแห่งเดียวอรบรรดาทั้งหลาย หมดเวลาพอดีในการตีเตือนสองครั้ง ก็ขอลาท่านก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี